สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ 707 นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย คัมภีร์อมตะเต๋าสงคราม คัมภีร์นภาไถ่หวงทำงาน วิชายุทธแสวงเต๋าสองแขนงอย่างนั้นเหรอ นภาไถ่หวงวิถีกระบี่สะเทือนสวรรค์ จอมยุทธฉินหนานดูเหมือนว่าข้าจะประมาทเจ้าเกินไปสินะ ในเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วข้าคงต้องลงมือเองแล้วละ ดูนั่นสิประตูนั่นเปิดออกมาแล้ว ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็รีบเข้าไปข้างในกันเถอะ ข้าควรที่จะต่อสู้กับฉินหนานต่อหรือควรเข้าไปข้างในก่อนดีนะ เจ้าพวกมดปวกกล้ามาทำเรื่องโหดร้ายในอาณาเขตของข้าอย่างนั้นเหรอ นี่มัน สุนัขเก้าหัวกืนจันทราอย่างนั้นเหรอ ลมปราณที่สุนัขเก้าหัวกืนจันทรานี้ปล่อยออกมามีพลังเทียบเท่ากับพลังวรยุทธ์ในขอบเขตผู้ปกครองไร้เทียมทานไม่ใช่สิ่งที่พวกเราจะจัดการได้ง่ายอย่างแน่นอน ในเมื่อถึงกับมีสุนัขโลหิตผสมอยู่ที่นี่แบบนี้ดูเหมือนว่ามรดกสืบทอดรอบนี้ไม่ธรรมดาอย่างที่คิดเสียแล้ว อย่าแล้วพวกเรารีบหนีกันแล้ว ความแข็งแกร่งของสุนัขเก้าหัวกืนจันทราเทียบเท่ากับผู้ปกครองไร้เทียมทานไม่ผิดแน่แต่การโจมตีของมันกลับรุนแรงกว่าอมตะสวรรค์ขั้นสูงสุดเพียงไม่กี่เท่าอย่างนั้นหรอ ทุกคนโปรดใจเย็นลงก่อนตอนนี้ปีศาจตนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสมันไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่มันควรจะเป็นเรามาร่วมมือกันจัดการมันกันเถอะจอมยุทธฉินหนานและสหายทุกๆท่านพวกเราวางความขัดแย้งกันลงก่อนแล้วมาจัดการกับปีศาจตนนี้ก่อนจะดีไหม เอาแบบนั้นก็ได้แล้วจอมยุทธหลงเสวียนหลิงเขาร่วมมือกับพวกเราไหมล่ะ ข้าไม่มีปัญหาอยู่แล้วขนาดพวกเจ้ายังกล้าร่วมมือด้วยทำไมข้าจะไม่ร่วมมือด้วยล่ะ ถ้างั้นก็เอาตามนี้ก็แล้วกันแต่ถ้าหากใครไม่ช่วยแล้วคิดจะกอบโกยผลประโยชน์แล้วก็อย่าหาว่าข้าไม่เตือนก็แล้วกันล่ะ เจ้าพวกโง่พวกแกลนหาที่ตายเอง ในเมื่อพวกเจ้าต้องการที่จะเป็นเหยื่อของข้ามากนักงั้นข้าก็ไม่สุภาพก็แล้วกัน จอมยุทธฉินหนานด้วยระดับพลังของพวกเราไม่มีทางที่จะสังหารปีศาจตนนี้ได้แน่ ถึงแม้ว่าข้าจะมีอยู่วิธีหนึ่งแต่มันต้องได้รับความร่วมมือจากเจ้า ได้อยู่แล้วข้าจะทำมันอย่างเต็มที่ก็แล้วกัน กายเนื้อวิญญาณอมตะภูเขาศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียง เจ้าพวกบดปวก เผ่าวิญญาณอมตะทุกคนส่งลำแสงศักดิ์สิทธิ์เข้าไปยังภูเขานั่นซะ โอกาสมาถึงแล้วเร็วเข้า อักขระเต๋าชั้นสูงผนึกกายเนื้อและวิญญาณ โชคดีที่พวกเราทำได้สำเร็จ แม่นางลู่ช่างเป็นอัจฉริยะเกรียงไกรเสียจริงๆ ด้วยพลังของแม่นางช่างน่าทึ่งยิ่งนัก เพราะได้รับความช่วยเหลือจากทุกคนต่างหากละแต่อย่างไรก็ตามอักขระนั่นจะสะกดปีศาจตนดังกล่าวได้ไม่เกิน10 ชั่วโมงเท่านั้น เราอย่ามัวเสียเวลากันอีกต่อไปเลย ข้าจะฆ่าพวกแกทุกคนเมื่อข้าหลุดออกไปได้ในทันที ฮ่าฮ่าเจ้าสุนัขตัวจิ๋วเจ้าทำอะไรไม่ได้หรอก เฮ้อเจ้าหมอนี่มันเกินเยียวยาแล้วจริงๆ ถ้าอย่างนั้นพวกเรารีบเข้าไปข้างในกันเถอะ ไปกันเถอะชินหนาน เดี๋ยวก่อนเรามาคิดบัญชีกับเจ้าพวกนี้กันก่อนเถอะ พวกเจ้าเองก็คิดเช่นเดียวกันกับพวกเราใช่ไหมล่ะ ชินหนานข้าเองก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน ได้เวลาสะสางเรื่องระหว่างเราแล้ว สหายจอมยุทธทุกท่านข้าไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวอะไรกับพวกเจ้า เป้าหมายเดียวของข้าก็คือจัดการกับชินหนาน และนั่นก็เป็นเป้าหมายของนิกายโบราณซางซินและจักรพรรดิโลกใต้ด้วย ดังนั้นข้าหวังว่าพวกเจ้าจะไม่เข้ามาแทรกแซงเรื่องระหว่างเรา เชิญไปเอามรดกสืบทอดของที่นี่ได้เลย หยุดเอาชื่อจักรพรรดิโลกใต้กับนิกายโบราณซางซินมาขู่พวกเราเสียทีเถอะ